สวัสดีค่ะวันนี้มาแนะนำรถ FORKLIFT นะคะยก 10 ตันคันนี้จะเป็น TCM นะคะ FD100 เดี๋ยวรับชมสาธิตกันเลยค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้เสาสูงที่ 3 เมตร ตัวเสาสูงที่ 3 เมตรนะคะเป็นแผงงาสไลด์นะคะแล้วก็มีสไลด์งานะคะ สไลด์งานนะคะ สนใจนะคะโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0818302909 นะคะติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะลูกค้าสามารถเข้ามา test สินค้านะคะได้ที่หน้าร้าน MPV ของเรานะคะจะอยู่แถวเคหะบางพลีสมุทรปราการค่ะ นี่นะคะสภาพรถนะคะ ร้านจะหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ เป็นเครื่อง อีซูซุ 6 สูบนะคะคันนี้ สนใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ